Big Fun Fest มหกรรมความมันสนุกสุดเซอร์ไพรส์ by HONDA จะทำให้คุณได้ลุ้นล้ำและโลดเล่นไปด้วยจังหวะดนตรีที่ทำให้หัวใจคุณเต้นซ่ากว่าที่เคย ลุ้นสุดตัวกับการโชว์ยิ่งใหญ่ ที่จะทำให้ม่านตาคุณขยายไปกับโชว์สุดผาดโผนของ 3 นักขับมอเตอร์ครอสระดับโลกครั้งแรกในประเทศไทย และสนุกตื่นตาตื่นใจกับโชว์สุดพิเศษจากอาซิโมหุ่นยนต์อัจฉริยะขวัญใจคนทั้งโลก และเซอร์ไพรส์กับคอนเสิร์ตที่รวมเอาโชว์พิเศษไว้บนเวทีเดียวกันจากศิลปินระดับแถวหน้าของเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็น The Rich Man Toy Titanium The Bottom Blue T-Bone Scrub Teddy Ska Band และคาราบาวพร้อมแขกรับเชิญพิเศษที่คุณคาดไม่ถึง รับบัตรเข้าชมงานได้โดย SMS พิมพ์คำว่า HONDA เว้นวรรคตามด้วยชื่อนามสกุลส่งมาที่เบอร์ 480266 1 SMS พาเพื่อนเข้าชมได้ 1 คน สมาชิก HONDA ครับสมัครเข้าร่วมสนุกได้ที่ร้านผู้แทนจำหน่ายรถจักรยานยนต์ HONDA พร้อมรับสิทธิพิเศษมากมาย 30 ตุลาคมนี้เที่ยงวันยันเที่ยงคืนกับมหกรรมความสนุกสุดอลังการมันสนั่นลั่นราชมังคลางานนี้ HONDA จัดให้ Big Fun Fest มหกรรมความมันสนุกสุดเซอร์ไพรส์ by HONDA จะทำให้คุณได้ลุ้นล้ำและโลดเล่นไปด้วยจังหวะดนตรีที่ทำให้หัวใจคุณเต้นซ่ากว่าที่เคย ลุ้นสุดตัวกับการโชว์ยิ่งใหญ่ ที่จะทำให้ม่านตาคุณขยายไปกับโชว์สุดผาดโผนของ 3 นักขับมอเตอร์ครอสระดับโลกครั้งแรกในประเทศไทย และสนุกตื่นตาตื่นใจกับโชว์สุดพิเศษจากอาซิโมหุ่นยนต์อัจฉริยะขวัญใจคนทั้งโลก และเซอร์ไพรส์กับคอนเสิร์ตที่รวมเอาโชว์พิเศษไว้บนเวทีเดียวกันจากศิลปินระดับแถวหน้าของเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็น The Rich Man Toy Titanium The Bottom Blue T-Bone Scrub Teddy Ska Band และคาราบาวพร้อมแขกรับเชิญพิเศษที่คุณคาดไม่ถึง รับบัตรเข้าชมงานได้โดย SMS พิมพ์คำว่า HONDA เว้นวรรคตามด้วยชื่อนามสกุลส่งมาที่เบอร์ 480266 1 SMS พาเพื่อนเข้าชมได้ 1 คน สมาชิก HONDA ครับสมัครเข้าร่วมสนุกได้ที่ร้านผู้แทนจำหน่ายรถจักรยานยนต์ HONDA พร้อมรับสิทธิพิเศษมากมาย 30 ตุลาคมนี้เที่ยงวันยันเที่ยงคืนกับมหกรรมความสนุกสุดอลังการมันสนั่นลั่นราชมังคลางานนี้ HONDA จัดให้